ผมจับปลาสนาตัวใหญ่อยู่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับพาน้าน้องๆไปตกปลาที่แม่น้ำปายกันนะครับ นี่ มันมีเรือแต่ผมก็ เลี้ยงผ่าน
รอก่อนเดี๋ยวไปหา ค่อยๆเล่นเดี๋ยวขาด โหตัวใหญ่มาก
ปลาสนาพี่น้อง สนา
แม่น้ำปาย
แม่น้ำปายเนี่ยครับ
โหตัวใหญ่จริงๆ
ตีเล่นเลย จุ๊บปลาแซลมอน
คล้ายๆปลาแซลมอนใช่ไหม
เนี่ยดูข้างหน้ามันตุ่มๆไปโดนอะไรมาเนี่ย
โอเค แป๊บหนึ่งนะ
วันนี้ผมมาตกปลาได้ปลาอะไรไม่รู้ผมจับปลาสนาตัวใหญ่อยู่นะครับ ตกแม่น้ำปายนะครับ เพิ่งมาได้ตอนเย็นๆ วิ่
แล้วเราก็จะทำไมครับ
เอาไปปล่อยกันครับ
โอเคครับ
นี่นะครับ
ค่อยๆครับ
ปล่อยไหม ปล่อยยัง
อีกหน่อยนึงขอเวลาอีกหน่อยนึงพักฟื้นก่อน
มือพังกันหนึ่งสองสาม เราเล่นน้ำก่อนนะ ไปยัง ไปนะ
โอเคปล่อยเขาไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเขาไหวแล้วเขาไปเองครับ
อันนี้ให้ไปนะ ไปแล้ว ดูเขาไปไหนกันนะ
ปล่อยครับโอ้โ